สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องครับ วันนี้มารีวิวสินค้าออนไลน์กันอีกชิ้นหนึ่งนะครับ น้องเพิ่งเอามาส่งให้เมื่อสักครู่นี้เองนะครับ เป็นอะไรผมก็จำไม่ได้นะ แต่เพื่อนดูชื่อคลิปแล้วก็คงจะทราบ แต่ผมก็ยังไม่รู้เลย เพราะว่าสั่งไว้หลายอย่าง ก็ status ตรงขนส่งตรงนะครับ แพ็กเกจเรียบร้อยดี ถ่ายคลิปวิดีโอไว้เป็นหลักฐานนะครับ วันนี้ผมจะใช้มีดพับ Work Pro นะครับ ในการ Unbox นะครับ ตัวนี้มี grip ด้วยนะครับ เป็นมีดพับคางหมูนะฮะ เดี๋ยวเรามาแกะกันครับ นี่นะครับมีดพับ ใบคางหมู แกะดูกันครับ คมมากเลยครับมีด Work Pro เนี่ยนะฮะใบคางหมู มีความหนาแล้วก็มีความคมสูงนะฮะ เวลาจะพับนะครับก็ต้อง กด เป็น back lock นะฮะ กดพับนี้ไม่ได้นะฮะต้องกด ที่ด้านหลังนะฮะเขามีจุดกดอยู่นะครับตัวนี้ บีบลงไป ในกล่องก็ อ๋อ เป็นอย่างนี้ครับ ผมสั่งเป็นสบู่มาดามเฮงเป็นชุดสามก้อนนะครับสั่งมาสามแบบ นะครับก็แบบที่หนึ่ง แบบที่สองนะครับแล้วก็แบบที่สาม สบู่มาดามเฮงฮะ เรามาดูทีละแบบนะครับ แบบแรกนะครับก็เป็นอ่า เป็น Care Spa Rose นะฮะ Care Spa Rose ก็คือเป็นสบู่สีแดงกลิ่นกุหลาบหอมฮะหอมชื่นใจฟองเยอะอาบสะอาด Care Spa Rose นะครับ แบบที่สองก็เป็นอ่า เป็นอ่า Easy Sport นะฮะ ตัวนี้อ่า Feeling Clean and Fresh นะฮะ Easy Sport เขาจะแพ็คมาอย่างเงี้ยนะชุดสาม แบบเป็นกล่องของขวัญเลยอะ ใช้เป็นของขวัญก็ดีนะฮะ แล้วตัวที่สาม ตัวที่สามเป็น Care Spa Mild นะฮะ Care Spa Mild นี่นะครับ ก็ส่งตรงส่งครบตามสั่งนะครับผมสั่งไปสามแบบ ก็จริงๆก็เคยสั่งเขาเยอะกว่านี้ นี่เราก็จะชอบ ชอบตัวนี้นะครับสีเขียวตัวนี้เป็นมิ้นท์นะฮะ เอ่อเป็นมิ้นท์ ตัวนี้จะมีกลิ่นหอมนะฮะหอมสดชื่นมิ้นท์ ตัวนี้เป็นมิ้นท์ตัวนี้เป็น Easy Sport นี่นะฮะตัวนี้เป็น Easy Sport ตัวนี้เป็น โรสนะฮะสบู่กุหลาบ ก็สามแบบ สามกลิ่นสามสีนะครับสีแดงสีเขียวแล้วก็ สปอร์ตสีอะไรผมจำไม่ได้นะ ก็ถือว่าส่งตรงส่งครบตามสั่งครับถ้าเคยถ้าใครได้ลองใช้สบู่มาดามเฮงแล้วจะชอบนะครับ ก็ตกก้อนละสามสิบกว่าบาทนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะเหมาะสำหรับเป็นของฝากหรือว่าเป็นของใช้อะไรเลยนะครับสบู่มาดามเฮง ผมชอบใช้นะสบู่แบบพวกนี้ หนึ่งก็คือว่าฟองสะอาดฟองมากอาบสะอาดนะครับมีกลิ่นหอมสดชื่น ไม่ว่าจะเป็นกลิ่น กุหลาบนะครับ หรือว่าเป็นกลิ่นสปอร์ตนะฮะ Easy Sport หรือว่าเป็นกลิ่นมิ้นท์ ถ้าเพื่อนอยากได้ก็ลองเข้าไปสั่งดูนะครับพิมพ์ใน Lazada นะครับว่าสบู่ หรือว่าพิมพ์ว่าสบู่มาดามเฮงก็จะมีขึ้นให้เลือกเยอะแยะเลยเขามีขายแยกเป็นก้อนก็มี เป็นแพ็คแบบสามก้อนอย่างนี้ก็มีนะครับถ้าซื้อแพ็คสามก้อนก็จะประหยัดกว่านะครับรวมค่าส่ง ก็หาคูปองส่งฟรีหรือว่าส่วนลดค่าส่งนะครับ ก็รีวิวสั้นๆเอาไว้ให้เพื่อนในช่องครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็กดไลค์นะครับคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิป และให้กำลังใจมาตลอดเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับและสวัสดีครับ ขอบอกครับใช้ดีฮะใช้ดีหอมสะอาดสดชื่น เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ